สวัสดีทุกคนจากเยอรมันนีจ้า คลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปการลงตลาดวันศุกร์นะคะทุกคน เป็นคลิปเก่าค่ะที่ถ่ายไว้เมื่อเดือนพฤศจิกายนนะคะ และเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา คือพวกเราวุ่นมากเลยค่ะ คือ วัน ปกติลงตลาดก็ กินไปแล้วนะคะ 3 วัน วันเตรียมก็อีก 2 วัน แล้วก็เสาร์อาทิตย์ก็คือมีงานนอกเพิ่มอีกนะคะ ทุกสุดสัปดาห์เลย และช่วงนี้นะคะก็มีเวลาว่าง นะคะ แพลก็จะเอาทยอยเอาออกมาตัดต่อลงให้ทุกคนได้รับชมกันนะคะ กว่าจะมาถึงตลาดก็ 9 โมงเช้าแล้ว ไหนจะตั้งร้านจัดของนะคะ 9 โมงครึ่งถึงจะได้เริ่มงานจริงๆจังๆนะคะทุกคน ตอนนี้ฟิลิกกำลังเขียนรายการสั่งอาหารจากลูกค้าค่ะ เราจะได้รู้ว่าเราเนี่ยเหลืออาหารกี่กล่องสำหรับลูกค้า walk in เนาะ หรือว่าเราขายหมดแล้ว เราจะได้รู้นะคะ นี่และขั้นตอนนี้เราก็กำลังเตรียมวัตถุดิบสำหรับเมนูเส้นค่ะ เตรียมใส่กล่องไว้แบบนี้นะคะ เพราะว่าวันนี้จะมีไก่ทอดด้วย เป็นเมนูเส้นราเมนไก่เทริยากิค่ะ นี่เลย ก็จะมีตัวแป้งทอดกรอบนะคะ ไข่ไก่ แล้วก็เกล็ดขนมปังนั่นเองทุกคน เมนูนี้เคยทำขายแล้วรอบนึงนะคะ ผลตอบรับก็คือดีมาก และ ของทอดเนี่ยแพลก็ไม่ค่อยได้ทำขายเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าพื้นที่รถก็ค่อนข้างจำกัดค่ะทุกคน ก็เลยนานๆจะได้ทำทีเนาะเมนูนี้ และตอนนี้ก็เป็นการเตรียมหม้อแกงนะคะ หม้อนี้ก็จะเป็นแกงไก่มัสมั่นนั่นเองทุกคน นี่เลย แพลก็จะเทผักใส่นะคะ ก็จะมี หอมหัวใหญ่แครอทมันฝรั่งอย่างที่เห็นเลยค่ะ แล้วก็ตักในส่วนของน้ำแกง เนื้อไก่ที่ปรุงไว้แล้วนะคะ ใส่เข้าไปแล้วก็ตั้งให้เดือดเลยค่ะ และตรงนี้ก็จะเป็นการเตรียมท็อปปิ้งเนาะ แพลก็จะวางไว้ตรงนี้ตลอดเลยนะคะ ก็จะมีงาขาวคั่วค่ะ ถั่วลิสงเนาะ แล้วก็พริกป่น2แบบ พริกป่นไทย พริกป่นญี่ปุ่นค่ะ นี่เลย ขั้นตอนนี้ฟิลิกกำลังจะเตรียมสลัดกะหล่ำปีญี่ปุ่นนั่นเอง dressing ตัวนี้ฟิลิกก็ทำเองนะคะทุกคน กินกับไก่เทริยากิเนี่ยทำให้สดชื่น แล้วก็ ทำให้ความอยากอาหารเนี่ย มีมากขึ้นนะคะ มาดูกันเลยว่าใส่อะไรบ้าง
เป็นสลัดกะหล่ำปีนะคะ สลัดญี่ปุ่นเนาะทุกคน ส่วนผสมของตัว dressing สลัดก็จะมีน้ำมันงา มีโชยุ มีขิงนะ เป็นขิงสับละเอียด
Sesamöl,
Sesame oil
Roasted Sesame.
แล้วก็อะไรอีกนะน้ำตาล น้ำส้มสายชู
Rotzucker,
น้ำตาลทรายแดงนะคะฟิลิปบอกเป็นน้ำตาลทรายแดงนะครับ
nicht Weizenzucker.
ไม่ใช่น้ำตาลทรายขาว
น้ำตาลทรายแดงทรายขาว
น้ำตาลทรายแดงซะด้วย
ไม่ดีใส่
น้ำตาลทรายขาวไม่ดี
ขาว ไม่ดี
น้ำตาลทรายแดงค่อยดีต่อสุขภาพหน่อย วันนี้ร้านขายผลไม้ก็ไม่มา คือตลาดวันศุกร์นะคะ มันเป็นตลาดเล็กๆนะคะ ในหมู่บ้านอย่างที่แพลเคยบอกทุกคนไปเนาะเดี๋ยวแพลหั่นเต้าหู้ไปด้วยคุยไปด้วยแล้วกันทุกคน เราจะมีเวลานะคะ คือสัปดาห์นี้คือวุ่นมากๆทุกคน 3 สัปดาห์ต่อกันแล้วที่พวกเราไม่มีวันไหนที่แบบได้พักเต็มๆสักทีทุกคน <laughs> ช่วงนี้นะคะ ก็ค่อนข้างจะ หัวหมุนกันเลยทีเดียวเนาะ นั่นแหละค่ะ ตลาดวันพุธตลาดพฤหัสขายดีทุกคนแต่ว่าแพลไม่ได้แบบจับกล้องถ่ายนะทุกคน เพราะว่า มันเครียดนะคะ ทุกคนมันเหมือนกับว่า แล้วลูกค้าก็มาก่อนเวลาเยอะมากๆนะคะ พุธพฤหัสแล้วเราก็ไม่มีเวลาเตรียมตัวมาก แล้วเราก็ไปสายด้วยนะคะ เหมือนกับว่าร่างกายมันต้องการที่จะพักผ่อนก็เลย ตื่นสายด้วยทุกคนเครียดสเตรสนะคะ ก็เลย ตลาดพุธพฤหัสแพรก็เลยไม่ได้ถ่ายไปเนาะก็เลยมาสัปดาห์นี้ก็เลยมาถ่ายวันศุกร์แทน
Guten Morgen. Heute früher dran.
Heute früh, weil muss ich jetzt ein bisschen weiter, weiter wegfahren.
อ่า
Glaube ich, dauert noch ganz kurz.
ลูกค้า มา
Ach so, ganz kurz noch.
โอเค
<laughs>
Alles gut.
Eine Tüte?
Ja, einmal, ja.
Ja. So, bitteschön.
Bis Samstag.
Bis Sonntag. Sonntag.
Bis Sonntag, genau.
Ist immer besser so zum. <laughs> Ciao, mach's gut.
เสร็จแล้วสลัด
แล้วสลัด
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
<laughs> ฟิลิกทำสลัดเสร็จแล้ว
Felix ทำสลัดเสร็จแล้ว
เก่งมาก
Hallo.
ฮัลโหล
Ich muss jetzt Karotten schneiden. Ich muss Platz bekommen. Oh, das sind Karotten geeignet.
เมื่อกี้นะคะก็เป็นลูกค้าประจำของเรานะคะเขาถ้าเขาผ่านมาทางนี้นะคะเขาขับ รถ
iPhone.
บรรทุกอะค่ะคันใหญ่ๆนะคะรถบรรทุกส่งของเนาะถ้าเขาผ่านมาทางนี้เขาก็จะแบบเอารถบรรทุกเขาเข้ามาจอดตรงเนี้ยใกล้ๆนะคะ แล้วก็จะไม่ค่อยมีเวลาเพราะว่ามันเป็นถนนที่ค่อนข้างแคบนะคะเขาจอดได้แป๊บเดียวเนาะเพื่อมาซื้อแล้วก็ไปต่อนะคะ วันนี้จำได้เลย <laughs> นี่แหละค่ะตลาดวันศุกร์นะคะแพรก็ถึงจะมีเวลานะคะ ทุกคน ได้จับถ่ายเนาะดูสิช่วงนี้ไม่มีคนเลย คนส่วนมากก็จะมาซื้อผักซื้อไส้กรอกซื้อเนื้อไก่ซื้อชีสเนาะ ร้านอาหารเราเนี่ยก็นู่นแหละทุกคนส่วนมากวันศุกร์ก็ลูกค้าประจำค่ะ เพราะว่าเป็นตลาดเล็กๆเป็นลูกค้าที่เขาเคยกินอาหารเรา แล้วมันก็ดีตรงที่ว่าวันศุกร์ไง มันจะ วันสุดสัปดาห์เนาะทุกคนก็ไม่อยากทำอาหารเองที่บ้านบางคนก็ซื้ออาหารเราไป2กล่อง3กล่อง เอาไว้กินเสาร์อาทิตย์ ก็มีนะคะ ลูกค้าก็จะรู้ว่าต้องสั่งเนาะที่นี่
มาต่อกันเลยนะคะ เมื่อสักครู่เนี่ยแพลก็พักเบรกไปนะ แป๊บหนึ่งเพราะว่ามีลูกค้าเข้า สั่งแกงนะคะ ลูกค้าคนนี้ถ้าผ่านมาเขาก็จะมา แวะซื้อแกงของเราไปทุกครั้งเลยค่ะ ก็พอดีที่แกงเดือดพอดีเนาะตอนนั้นก็เลยตักให้เขาไปนะคะ พอแกงเดือดแพรก็จะเอามาเทใส่ในหม้อตักขายแบบนี้เลยค่ะ หม้อตัวนี้ดีมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเขาจะทำความร้อนด้วยระบบไอน้ำค่ะ ข้างล่างเนาะ จะทำให้แกงเนี่ยไม่ไหม้นะคะ เวลาถ้าเราใช้หม้อไฟฟ้านะคะ แกงที่อยู่ก้นหม้อนะจะชอบไหม้นะทุกคน หม้อแบบไอน้ำทำความร้อนด้วยไอน้ำเนี่ยจะดีกว่านะคะ เราสามารถตั้งระดับความร้อนให้เขาอุ่นระดับนี้ แล้วก็ปล่อยไว้ได้เลยค่ะ จนขายหมดก็ไม่มี ว่าก้นจะไหม้เนาะ เต้าหู้ก็ผัดเสร็จแล้วนะคะ นี่เลย นี่ แล้วแพรก็มา นี่เลยเตรียมทอดไก่นะคะ นี่แหละค่ะ พื้นที่เรามีจำกัดเราก็เลยต้องแบบคอยพับเก็บ แล้วก็เวลาจะใช้ก็ค่อยเอาออกมานะคะ เตรียมไปแต่ละอย่างแต่ละขั้นตอนไปนะคะ ขั้นตอนนี้ก็ถึงขั้นตอนการทอดไก่แล้วมาเลย นี่เลยทุกคน ชุบ แป้งทอดกรอบก่อนนะคะ จากนั้นก็ชุบไข่ แล้วก็ตามมาด้วยชุบเกล็ดขนมปังจ้า ไก่เนี่ยแพลใช้เป็นอกไก่นะคะ แพลจะทำการแบบหั่นเขาออกมาเป็นแผ่นบางๆ แล้วก็ใช้ค้อนทุบค่ะ ให้เขาแบบ แตกๆออกมานิดนึงนะคะ จะได้ทำให้ไก่เราเนี่ย เป็นแผ่นใหญ่ขึ้นนะคะ แบบนี้เลย แล้วก็เนื้อเขาก็จะนุ่มด้วยค่ะ นะ แพลก็ทำการหมักเกลือแล้วก็หมักพริกไทยไว้ค่ะ จากนั้นก็นี่เลย เอามาชุบแป้งชุบไข่ชุบเกล็ดขนมปัง พอน้ำมันร้อนได้ที่แล้วแพรก็จะเอาเขาลงมาทอดเลยจ้า ระหว่างที่เรารอให้ไก่ของเราเนี่ยทอดอยู่นะคะ แพรก็จะแวบมาเตรียมในส่วนของเส้นเนาะ แพรจะทำตอนนี้เลยนะคะ เพราะว่ากล่องนี้เป็นกล่องของคุณหมอค่ะ คุณหมอเนี่ยจะสั่งอาหารเราทุกสัปดาห์เลยค่ะ เมนูเส้นอย่าง แล้วก็เมนูแกงอย่างหนึ่งนะคะ เอาไว้กินสุดสัปดาห์ค่ะ แล้วคุณหมอเนี่ยพอพักเที่ยงก็จะแวะออกมารับอาหารนะ แล้วคุณหมอก็จะไม่ค่อยมีเวลารอค่ะ เราก็เลยจะเตรียมไว้ให้ทุกครั้งนะคะ พอถึงเที่ยงปุ๊บคุณหมอมาปั๊บก็ยกถุงให้เลยนะ นี่เลย นี่กล่องของคุณหมอนะคะ นี่ พอเศษที่เหลือเนาะ แพรก็จะตักใส่กล่องแบบนี้ไว้ เอาไว้ ผัดในรอบต่อไปสำหรับลูกค้าคนต่อไปที่จะมารับนั่นเองนะคะ ทุกคน นี่ เราก็คอยดูไก่ไปด้วยนะคะ พอเสร็จแล้วแพรก็จะ ยกมาสะเด็ดน้ำมันตรงนี้นะคะ ตรงเครื่องอุ่นอาหารแบบนี้เนาะ ไก่ของเราก็จะได้อุ่นตลอดด้วยนะคะ แล้วก็ปิดฝาแง้มๆไว้นะคะ ให้มีลมช่องลมนิดนึงเนาะ และก่อนที่จะทำการทอดไก่รอบถัดไปนะคะ แพรก็จะกรองตัวเศษแป้งเศษเกล็ดขนมปังออกนะคะ จะทำให้น้ำมันของเราเนี่ยไม่ดำง่ายด้วยนะทุกคน นี่ขั้นตอนนี้แพรก็จะเตรียมกล่อง เมนูเส้นของคุณหมอนะคะไว้เลย นี่ตัวสลัดแพรก็ใส่ไว้ข้างๆแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นแพรก็จะหั่นไก่กรอบของเรานะคะ โปะไว้ข้างบนแบบนี้จ้า และคุณหมอเนี่ยก็ชอบทานเผ็ดค่ะ แพรก็จะโรยพริกป่นไว้ข้างบนด้วยนะคะ แบบนี้เลย หน้าตาก็ประมาณนี้เลยค่ะ จากนั้นก็ปิดกล่องนะคะ แล้วก็ส่งต่อให้ฟิลิกค่ะ ฟิลิกก็เตรียมในส่วนของกล่องแกงไก่เรียบร้อยแล้วนะคะ ไก่มัสมั่นเนาะ นี่แล้วก็จะใส่ถุงไว้แบบนี้ให้คุณหมอนะคะ ม้วนๆๆแล้วก็ใส่ในกล่องสีดำข้างล่างแบบนี้เลยค่ะ เป็นกล่องเก็บความร้อนของเรานะคะ และแพรก็จะทำการ ทอดไก่รอบถัดไปค่ะ สำหรับลูกค้าคนถัดไปที่จะมารับนะคะ วันนี้คลิปนี้นะคะ แพรรู้สึกว่า เมนูเส้นเนี่ยจะขายหมดตั้งแต่ 10 โมงเช้าเลยค่ะ ลูกค้าสั่งเข้ามาบางคนเนี่ยเขียนมาสั่งพิมพ์มาสั่งไว้ตั้งแต่ เย็นวันพฤหัสก็มีนะคะ แล้วก็จะทำการ เขียนทำการ list ไว้ว่า ทุกครั้งเนี่ย ปกติแล้ววันศุกร์อ่ะ เราจะเตรียมไปไม่เกิน 25 กล่องนะคะ เมนูเส้น แต่ว่าแกงเนี่ย จะ 35 กล่องถึง 40 กล่องค่ะ แกงเนี่ยจะขายได้เยอะกว่าเมนูเส้นนะคะ เราก็จะได้รู้ว่า ตอนนี้มียอดสั่งเข้ามากี่กล่องแล้ว เหลือไว้ให้ลูกค้า walk in ไหม หรือว่าหมดแล้วนะคะ และรู้สึกว่าเมนู เส้นราเมนไก่เทริยากิเนี่ยจะหมดตั้งแต่ 10 โมงเช้าค่ะ ลูกค้าที่มาหลังจาก 10 โมงเช้าก็คือจะได้แค่แกงไปนะคะ <laughs> ขายดีมากๆค่ะเมนูนี้ เพราะว่านานๆแพลจะทำทีหนึ่งนะคะ นี่เลย แพลก็จะคอยดูว่า เดี๋ยวจะ 11 โมงแล้วนะ เดี๋ยวจะ 11 โมงครึ่งแล้วนะ แพลก็จะทำการ เตรียมไก่ให้พร้อมนะคะ เตรียมซอส เตรียมเส้นให้พร้อม เพราะว่า จะทำให้แบบสดใหม่ที่สุดเท่าที่จะทำได้ก่อนที่จะส่งต่อให้ลูกค้านะคะ นี่คือความตั้งใจของพวกเราเนาะ และตอนนี้ก็ลูกค้าก็เริ่มทยอยมากันแล้วค่ะ มารับอาหารที่สั่งไว้เนาะ ฟิลิกก็จะเป็นคนจัดการในส่วนของแกงนะคะ แล้วก็จะคอยบอกแพลวแล้วก็ถามแพลวว่า ถ้าเกิดว่าเมนูเส้นยังไม่หมดนะ นางก็จะถามว่าเหลือไหม ถ้าไม่เหลือก็จะได้บอกลูกค้านะคะ นี่เลย ตลาดวันศุกร์ ตลาดเล็กๆค่ะ เป็นตลาดที่พวกเราทำงานได้ชิลมากๆค่ะ ไม่กดดันเหมือนตลาดวันพุธกับวันพฤหัสนะคะ ตลาดวันพุธกับวันพฤหัสเนี่ยพวกเราจะอยู่ รู้สึกว่าจะเป็นตลาดใจกลางที่แบบว่าทุกคนเวลาบริษัท ที่อยู่บริเวณรอบๆชุมชนตรงนั้นนะคะ พักเที่ยงปุ๊บ ถ้าพวกเขาเนี่ยไม่ทานอาหารที่โรงอาหาร ของบริษัทตัวเอง หรือพวกเด็กๆนักเรียนอย่างเงี้ยเช่นกันนะคะ ถ้าไม่อยากกินทานหรือว่าทานอาหารที่โรงอาหารของโรงเรียนก็จะออกมา หาอาหารข้างนอกกินเองนะคะ อย่างเช่น ร้านอาหารร้านคาเฟ่หรือไม่ก็มาที่ตลาดสุดสัปดาห์เนาะ ซึ่งวันพุธพฤหัส ตลาดวันพุธพฤหัสก็จะเป็นตลาดแบบนั้นค่ะ คนทำงานบริษัท เภสัชกร เด็กนักเรียน พนักงานแบงค์นะคะ ก็จะ มากัน และก็จะมารุม ตอน 12 นาฬิกานะคะ ตอนเที่ยงก็คือจะต้องเร่งมือมากๆเลยค่ะ ตลาดวันพุธและวันพฤหัส ส่วน ตลาดวันศุกร์อย่างเช่นในคลิปตอนนี้นะคะ ก็คือจะชิลสุดๆค่ะ แพลสามารถคุยเล่นกับกล้องหรือว่าเล่นกับฟิลิกได้นะคะ มีเวลาเหลือเฟือ เราเตรียมของเสร็จแล้วก็แค่รอหรือว่าดู list รายการลูกค้านะคะ ลูกค้าคนนี้จะมาอีก 10 นาทีนะ แพลก็จะเริ่มเตรียมให้ลูกค้าแล้วนะคะ พอลูกค้ามาถึงก็ ยกกล่องให้เลย มันก็จะมี ส่วนน้อยค่ะที่ ลูกค้าจะมาลุมกันเนาะ ตลาดวันศุกร์เนี่ยน้อยมากๆเลยค่ะ และลูกค้าบางคนเนี่ยก็จะนำกล่องนะคะมาเองนะคะ อย่างเช่นคนนี้เนี่ยเป็นลูกค้าประจำของพวกเราค่ะ เป็นสองสาวสองพี่น้องผมบลอนด์นะคะ ก็ใช้กล่องนะคะ จากวันแรกที่มาซื้อกับพวกเรายังใช้กล่องเดิมค่ะ จนถึงทุกวันนี้นะคะ พวกเราก็จะคอยแบบดูว่า เดือนนึงแล้วยังใช้กล่องเดิมอยู่ เราก็จะ บอกลูกค้าว่าเดี๋ยวรอบนี้เปลี่ยนกล่องใหม่ให้นะ มันก็สะอาดค่ะ สามารถใส่เครื่องล้างจานได้ แต่ ถ้าใช้บ่อยๆก็อาจจะแบบ เราคิดไปเองหรือเปล่าอันนี้แพลก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าแพลก็อยากให้แบบลูกค้าเปลี่ยนด้วยเนาะก็เดือนนึงถ้ายังเห็นลูกค้าใช้กล่องเดิมอยู่แพลก็จะเปลี่ยนให้เขานะคะว่าอ่ะ เดี๋ยววันนี้ เธอเอากล่องใหม่จากพวกเราไปนะใช้ต่อไปอีกเดี๋ยวเดือนหน้าเนี่ยเดี๋ยวฉันเปลี่ยนให้ใหม่อีกอะไรแบบนี้นะคะ หรือว่าบางคนก็ใช้กล่องเป็นกล่อง Tupperware ของตัวเองจากบ้านก็มีนะคะ เราก็ เราก็จะเพิ่มปริมาณอาหารให้ลูกค้าเนาะเหมือนเป็นการแบบว่าบอกลูกค้าได้ว่า ต้นทุนกล่องของเราเนี่ยหายไปเราก็เพิ่มปริมาณให้ลูกค้าแทนลูกค้าจะได้แบบ เอากล่องไปเองดีกว่านะได้อาหารเพิ่มด้วยแล้วก็ช่วย ลดขยะ ลดภาวะโลกร้อนได้ด้วยนะคะ นี่เลย ช่วงนี้แพลกับฟิลิกก็ ลุยๆกันไปค่ะแต่ก็ไม่แบบลุยแบบไม่กดดันนะคะไม่เหมือนพุธพฤหัสเนาะ ตลาดวันศุกร์ก็คือชิลมากๆค่ะนี่เลยลูกค้าก็ทยอยมารับนะคะแล้วก็ทำ ตาม list ที่ลูกค้าสั่งอาหารไว้ลูกค้า walk in ก็ส่วนน้อยค่ะวันศุกร์จะไม่ค่อยมีลูกค้า walk in นะส่วนมากนู่นแหละค่ะทุกคนช่วงที่คนพักร้อนกันนะคะถึงจะมีลูกค้าหน้าใหม่เข้ามาบ้างนะ ส่วนมากแล้วก็จะลูกค้าประจำขาประจำเลยที่มาทานกับพวกเรานะคะ ตลาดวันศุกร์เนี่ย basic เลยเนี่ยก็คือ 40 กล่องค่ะยังไงก็ไม่ต่ำกว่า 40 กล่องอยู่แล้ว แบบพีคสุดๆเลยนะคะที่เคยขายได้ตลาดเห็นเล็กๆแบบนี้นะพวกเราเคยขายได้ 70 กว่ากล่องนะ ที่เนี่ยในช่วงฤดูร้อนนะคะที่ลูกค้า หน้าใหม่เข้ามาบ้างนะ แต่ช่วงนี้ฤดูหนาวหรือว่าช่วงที่คนเขาทำงานปกติหรือว่าเด็กนักเรียนไปโรงเรียนปกติเนี่ยก็จะ นี่แหละค่ะ ลูกค้าประจำแค่นั้น ตลาดวันศุกร์นะคะ นี่เลย เป็นตลาดแรกที่พวกเรา เริ่มขายฟู้ดทรัคด้วยค่ะตลาดที่นี่เนาะ ก็เลยทำให้เรามีฐานลูกค้าที่แน่นกว่าตลาดวันพุธวันพฤหัสนะคะ เพราะว่าเป็นตลาด จุดเริ่มต้นของพวกเราเองค่ะ <laughs> ตอนนี้ลูกค้าบางคนก็กลายมาเป็นเพื่อนของพวกเราเรียบร้อยนะคะถามไถ่กันตลอดเนาะ เป็นยังไงบ้างนะคะเจอกันบังเอิญเจอกันตามซุปเปอร์มาร์เก็ตอะไรอย่างนี้ก็ทักทายกันตลอดนะคะเห็นตลาดเล็กๆแบบนี้นะคะปีนี้ ลูกค้าประจำของตลาดวันศุกร์เนี่ย เราได้รับงานนอกจากลูกค้าแล้วเนาะจัดงานเลี้ยงวันเกิดค่ะทุกคนส่วนมากนะ5งานแล้วนะคะจากตลาดนี้1งานก็คือเป็นงานเลี้ยงสำหรับงานสัมมนาเหรอจะเรียกว่างานสัมมนาเล็กๆก็ได้เนาะในชุมชนที่พวกเราไปขายนี่แหละค่ะของตลาดวันศุกร์เนาะพวกเราก็ได้รับมาเพิ่มอีก1งานเป็น6งานแล้วนะคะแค่ตลาด ลูกค้าจากตลาดวันศุกร์เล็กๆเนี่ย เนาะ นี่แหละค่ะแต่ว่า งานเลี้ยงบริษัทใหญ่ๆอะค่ะก็มีมาถามนะคะอันนี้แพรอยากให้เล่าให้ทุกคนได้ฟัง คือเคยมีมาถามแล้วเนาะ เอานามบัตรของพวกเราไปแล้วแล้วก็มีเขียนอีเมลมาถามแต่เหมือนกับว่าเขาอะไม่ค่อยจะมั่นใจว่าเราจะทำได้นะคะเพราะว่าดูจากขนาดรถของพวกเราแล้วเนาะไม่สามารถจะ ตอบโจทย์เขาได้นะคะเพราะว่างานเลี้ยงบริษัทอย่างที่รู้จำนวนคนก็คือหลายร้อยคนเลย และรถเราแน่นอนว่าทำไม่ได้หรอก อันนี้เราถ้าเขาถามเราก็คงจะตอบไปว่า ก็ยังไม่ได้ เขาก็จะเลือกไปใน รถคันที่ใหญ่กว่าหรือไม่ก็ฉลองกันที่ร้านอาหารเลยแบบนี้นะคะ นี่ก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่ว่าทำไมพวกเราอยากจะเปลี่ยนรถคันใหญ่ขึ้นนะเพราะว่าเราจะได้สร้างความมั่นใจสร้างภาพลักษณ์ให้ร้านของเราด้วยว่า สำหรับงานเลี้ยงบริษัทใหญ่ๆนะคะพวกเราก็ทำได้นะเรารับจัดนะไม่ต้องกังวลอะไรแบบนี้นะคะ นี่ก็เป็นเหตุผลหนึ่งเลย และก็มีเพื่อนๆบางคนคอมเมนต์เข้ามานะคะสงสัยเข้ามาว่าเอ๊ะถ้าพวกเราเนี่ยเอารถคันใหม่คันใหญ่กว่าเดิมมาแล้วเนี่ยเราจะมาขายที่ตลาดประจำสัปดาห์ให้ลูกค้าขาประจำแบบนี้หรอคะมันจะคุ้มหรือเปล่าลองคิดอีกทีดูไหมนะคะคือแพรก็จะมาบอกให้ทราบนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราอะรับจัดงานนอกด้วยนะคะซึ่งปีนี้เนี่ยเราจัดงานเลี้ยงไปแล้ว13งานนะคะงานเลี้ยงสัมมนาบ้างงานเลี้ยงวันเกิดซะส่วนใหญ่ค่ะเนาะ จะมีแบบนี้เข้ามานะคะเป็น catering หรือเป็นบุฟเฟ่บ้างเนาะปะปายนะคะผสมกันไปปีนี้แล้วก็สัปดาห์นี้สัปดาห์ เนี่ยที่แพรกำลังบรรยายคลิปอยู่เนี่ยสัปดาห์นี้เราก็มีจัดงานเลี้ยง เล็กๆค่ะสำหรับ23คนนะคะที่สถานีตำรวจค่ะ เป็นงานเลี้ยงส่งปีใหม่นะคะ เป็นงานเลี้ยงส่งปีเก่าต้อนรับปีใหม่ของตำรวจนั่นเองเป็นงานเล็กๆค่ะไม่ใหญ่ เนี่ยก็เพิ่มมาอีก1งานนะคะจริงๆแล้ว ได้รับจัดรวมๆแล้วปีนี้ ถ้ารวมกับงานตำรวจ 14 งานค่ะทุกคนเนาะ เนี่ยนะแพรก็อยากให้ทุกคนได้รู้ว่าจริง เราอะ ได้รับงานนอกด้วยหลายงานเหมือนกัน มี จัดคอร์สสอนอาหารด้วยนะคะก็มีนะคะแพรก็ถือว่าเป็นงานนอกเหมือนกันแพรนับรวมไปด้วยเนาะ คอร์สสอนอาหาร อันเนี้ยเราไม่มีครัวเองนะคะคือเราก็จะบอกลูกค้าว่า6 คนขึ้นไปนะถ้าจะให้พวกเราไปสอนแล้วพวกไปสอนถึงที่บ้านเลยอุปกรณ์วัตถุดิบอะไรต่างๆเราจะเตรียมไปถึงที่บ้านคุณเลยคุณแค่เตรียมครัวที่บ้านของคุณแล้วก็เพื่อนๆของคุณไว้แค่นั้น นี่ งาน คอร์สสอนอาหารปีนี้ แค่งานเดียว งานสอนอาหารมีแค่งานเดียวนอกนั้นเป็นงานเลี้ยงสัมมนาแล้วก็งานเลี้ยงวันเกิดนะคะในจำนวน14งานนี้ เนาะงานนอกแล้วจริงๆแล้วเรา อย่างที่บอกว่าเราจะได้งานเลี้ยงที่ใหญ่กว่านี้ด้วยแต่ ลูกค้ายังไม่ค่อยมั่นใจในภาพลักษณ์ของพวกเราอย่างที่เห็นนะคะกับรถคันน้อยๆตัวนี้เนาะ อย่างที่บอกน้องน้อยคันนี้เหมาะมากสำหรับเริ่มต้นค่ะแต่ว่าถ้าจะแบบ โตขึ้นใหญ่ขึ้นกว่านี้น้องไปไม่ได้แล้วนะคะคลิปนี้แพรวบรรยายซะยาวเลยนะคะจนถึงตอนนี้เนี่ย <laughs> ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะที่ยังชมยังฟังมาจนถึงตอนนี้นะคะแพรวกำลังพยายามหัดพูดแล้วก็หัดบรรยายไปนะคะบางทีก็จะทำสลับกับ วิดีโอที่ทำซับให้นะคะบางคลิปวิดีโอแพรวไม่ค่อยมีเวลาแพรวก็จะมาบรรยายแบบนี้นะคะแล้วก็ถือเป็นการตอบคอมเมนต์แล้วก็พยายามอธิบาย บางคอมเมนต์ที่สงสัยเข้ามาด้วยนะคะอย่างคลิปนี้เป็นต้นนะคะทุกคน ภาพรวมของการขายอาหารในคลิปนี้นะคะถือว่าไม่เลวเลยค่ะเพราะว่า วันนั้นเนี่ยรู้สึกว่าแกงจะหมดไป2หม้อนะคะเติมไป2ครั้ง เมนูเส้นอย่างที่บอกก็คือขายหมดมีคนสั่งเข้ามาหมดทุกกล่องตั้งแต่ 10 โมงเช้านะคะของวันนั้น แล้วก็คนที่มาหลังจากนั้นก็จะได้แกงมัสมั่นไปนะคะลูกค้าก็โอเค ลูกค้าก็เข้าใจนะคะเพราะว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้สั่งเข้ามาเองได้แกงไปก็ไม่เป็นไรเพราะว่าแกงพวกฉันก็ชอบกินเหมือนกันนะคะนี่ก็ เป็นคำที่ลูกค้าบอกมาถือว่าน่ารักมากๆเลยค่ะก็คือทุกคนก็เหมือนเป็นเพื่อนเราไปแล้วนะคะลูกค้าหน้าใหม่ก็คือน้อยมากๆจะได้เห็นนะคะตลาดวันศุกร์เนาะอย่างที่บอกไป แล้วก็มีอีกเรื่องนึงนะคะ เพราะว่าก็มีเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยก็อยากจะรู้ ความคืบหน้าของรถคันใหม่นะคะ คือตอนนี้เนี่ยพวกเรารู้แล้วว่าเราจะใช้บริการของบริษัทไหนนะคะ ก็ได้ความรู้มาจากการถามไถ่จากเพื่อนๆที่ตลาดนั่นแหละค่ะ คนที่มีฟู้ดทรัคเหมือนกันนะคะ ว่าเขาน่ะไปซื้อมาจากบริษัทไหนเนาะก็มีหลายบริษัทเลยที่ได้รับรู้มา พวกเราก็เข้าไปดูในเว็บไซต์ แล้วก็มีเขียนอีเมล แล้วก็ได้พูดคุยทางโทรศัพท์ไปแล้วบ้างนะคะ และตอนนี้พวกเราก็ตัดสินใจได้แล้วว่าเราจะใช้บริษัท ไหนนะคะ ใช้บริการของบริษัทไหนให้เขาประกอบรถให้เรานะคะ ก็ได้คุยกันแล้ว และตอนแรกเนี่ยพวกเราอยากจะได้รถที่ความยาว 4 เมตร 50 แต่ทางบริษัทเขาบอกว่า 4 เมตร 50 ราคาเดียวกันกับ 5 เมตรนะ เพราะว่าเขา จะบวกราคาเพิ่มเนี่ยต่อเมตรไม่ใช่ครึ่งเมตรนะคะ ก็คิดอยู่นานว่าจะเอายังไงดีถ้า 5 เมตรเนี่ย แล้วก็รวมกับตัวลากข้างหน้านะคะ ที่เป็นเหล็กที่ประกบกับรถนะ รวมๆแล้วมันก็จะ 6 เมตรนะ มันจะยาวไปไหม แล้วแพลวเป็นคนขับด้วย ก็เลยตอนนี้ก็เลยเอาไปเอามาตัดสินใจ งั้นเอารถความยาวที่ 4 เมตรก่อนแล้วกัน น่าจะพอดีนะคะ เพราะว่าก็ไปดูหลายๆคันเหมือนกันนะคะ ที่เขาความยาวประมาณนี้ แล้วพวกเราก็ได้ลองให้ บริษัทที่เขามีตัวพ่วงรถลากขนส่งรถยนต์นะคะ ให้เขาลองขับเข้ามาตรงทางเข้าบ้านของเราดูว่า เวลาขับเข้าขับออกจะขับได้ไหม เพราะว่าทางเข้าบ้านเราจะค่อนข้างแคบนะคะ เราก็อยากจะเห็นภาพว่า มันสามารถทำได้ไหม ซึ่งตอนนี้ ก็มีเข้ามาแล้วนะคะ รถเขาก็มาขับให้ดูว่ามันขับเข้าได้นะ ไม่มีปัญหา แต่ว่าตอนขับออกนะ ถ้ารถความยาว ถ้ารถลาก รถฟู้ดทรัคนะ 6 เมตร มันจะค่อนข้างมีปัญหาในตอนขับออก อันนี้ก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่พวกเราตัดสินใจว่า งั้นเอารถความยาวที่ 4 เมตรแล้วกัน ถ้ารวมกับตัวเหล็กลากข้างหน้านะคะ ตัวเหล็กประกบ ก็รวมๆแล้วก็จะ 5 เมตรพอดีนะคะ หรือไม่ก็ 5 เมตรนิดๆ อันนี้ถือว่าไม่มีปัญหา แต่ถ้า 6 เมตรไปเนี่ย เริ่มจะมีปัญหาตอนขับออกแล้วนะคะ ฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยเลือกความยาวที่ 4 เมตร แล้วก็ความกว้างหน้ารถเนี่ย 2 เมตรนะคะ จะกว้างเท่ากับตัว รถส่วนตัวของเราที่ใช้ลากเลยค่ะทำให้ขับง่ายขึ้นเนาะเพราะว่ารถฟู้ดทรัค รถลากบางคันน่ะ จะมีลักษณะคล้ายลูกเต๋าอะค่ะสี่เหลี่ยมจัตุรัส มันจะความกว้างจะกว้างกว่าตัวรถส่วนตัวซึ่งอันนั้นน่ะจะค่อนข้างขับยากหน่อย แล้วแพลเองเนี่ยจะต้องไปลงเรียนใบขับขี่เพิ่มด้วยนะคะซึ่งการลงเรียนใบขับขี่ครั้งนี้เนี่ยถือว่าสำคัญและจำเป็นมากๆเลยค่ะเพราะว่ารถที่แพลจะขับ คันต่อไปในอนาคตเนี่ยมันจะคันใหญ่กว่าคันนี้มาก และ มันมีข้อควรระวังหลายๆเรื่องแล้วก็ใช้ทักษะในการขับที่แตกต่างจากรถฟู้ดทรัคคันปัจจุบันที่เรามีอยู่ค่ะคันนี้เนี่ยเขา คันเล็กแล้วก็น้ำหนักเนี่ยต่ำกว่าเกณฑ์ นะทำให้สามารถขับได้โดยไม่ต้องใช้ใบขับขี่เพิ่มนะคะใบขับขี่ เอ็กซ์ตร้านะคะของ ฟู้ดทรัคหรือว่ารถลากนะคะแต่ถ้าน้ำหนัก มากกว่าเกณฑ์แล้วก็ความยาวที่มากกว่าเกณฑ์เนี่ยคือเราจะต้องไปโรงเรียนเพิ่มเนาะอันนี้แพรก็จะต้องใช้เวลาเหมือนกันนะคะรวมๆแล้วเนี่ยพวกเราคิดไปแล้วนะ น่า จะ 6-7 เดือนได้ค่ะเพราะว่า เราจะต้องทำงานไปด้วยแล้วเราก็ยังจะต้องใช้รถคันนี้ไปอยู่นะคะจนกว่ารถคันใหม่จะประกอบเสร็จแล้วแพรอะเรียนใบขับขี่ผ่านเนาะ เราเรียนกับครูสอนนะคะ และสอบแล้วก็ไม่รู้ว่าเราจะสอบผ่านรอบแรกไหมถ้ารอบแรกสอบไม่ผ่านก็ต้อง ลงแล้วก็นัดสอบเพิ่มไปอีกนะคะหลายๆรอบจนกว่าจะผ่านเนี่ยแพรก็เลยกะไว้เลยนะคะบอกทุกคนไว้เลยว่ามันอาจจะใช้เวลา 6-7 เดือนได้ค่ะนะยังไงเนี่ยเพื่อนๆก็จะยังคงเห็นน้องคันนี้นะคะน้องรถน้อยคันนี้ไปอยู่อีกนานเลยค่ะ <laughs> ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ พูดมายาวเลย จนถึงเก็บของเสร็จแล้วตอนนี้ประกบรถเรียบร้อยนะคะ ไปเดี๋ยวเรากลับบ้านกันนะคะทุกคนคลิปนี้เนี่ยแพรก็ขอจบไปเพียงเท่านี้แล้วกันคลิปนี้พูดเยอะมากๆเลยนะคะ ไปแล้วนะเจอกันคลิปหน้าค่ะขอบคุณทุกคนมากๆค่ะบ๊ายบายฟิลิกหนาวดูสิ <laughs> วันนั้นรู้สึกว่าหนาวจริงๆค่ะโอเคค่ะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย